คุณประกาศหอมบอกไปแล้วนะว่าเรือเล็กออกจากฝั่งได้นะครับก็วันนี้ครับทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านครับแสดงความคิดเห็นก่อนเข้าร่วมอภิปรายศึกซักฟอกแบบมาตราหนึ่งห้าสองกันอย่างเข้มข้นเลยครับโดย
อ่า ค่ะ ค่ะ
บรรดาวิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านวันนี้ฮะก็ไม่พลาดการอภิปรายศึกครั้งซักฟอกครับมาตราหนึ่งห้าสองครับในการเดินทางมาร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงครับต่างฝ่ายต่างเตรียมข้อมูลเพื่อนำมาตอบโต้แล้วก็ตามข้อมูลข้อเท็จจริงครับทำให้ความกังวลที่จะเกิดสภาล่มนะที่เราเก่งกันไว้เมื่อวานนี้ในวันนี้หมดสิ้นไปแล้วนะครับแล้วก็คงรอดูการอภิปรายตลอดทั้งวันครับ
ค่ะ ไม่ล่ม ค่ะ ค่ะเรื่องนี้นะคะเราไปดูบรรยากาศกันค่ะที่อาคารรัฐสภานะคะท่านนี้ก่อนเลยค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะเดินทางเข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณายตินะคะขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีค่ะตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะซึ่งนายชลน่านศรีแก้วค่ะสสน่านและก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมคณะเป็นผู้เสนอนะคะทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงรัฐสภาค่ะบรรดาผู้สื่อข่าวที่รออยู่ก็ยิงคำถามรัวๆนะคะกับนายกเลยค่ะหลายคำถามนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ยืนยันว่าการอภิปรายครั้งนี้ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงก่อนที่จะขึ้นลิฟต์ไปเข้าร่วมประชุมสภาทันทีค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ครับ
ความพร้อมเป็นไงบ้างครับท่านนายกครับวันนี้
กังวลสภาล่มไหมครับนายกครับ
ครับมาดูที่ฝั่งคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์กันบ้างครับในนามของพรรคประชาธิปัตย์ครับก็ย้ำถึงความมั่นใจก่อนการประชุมครับว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
ไม่มีการล็อบบี้ทำสภาล่มฮะโดยพรรคประชาธิปัตย์ก็ทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรจนถึงนาทีสุดท้ายครับและจะตอบคำถามที่ฝ่ายค้านพาดพิงนะฮะหรืออภิปรายถึงการทำงานของพรรคเนี่ยส่วนตัวเชื่อว่าการอภิปรายครั้งนี้จะไม่มีผลกระทบอะไรต่อพรรคประชาธิปัตย์และก็รัฐบาลครับเพราะการอภิปรายครั้งนี้ไม่ใช่ยติการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่เป็นยติอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติซึ่งก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายค้านหรือผู้ที่ยื่นยติเนี่ยสามารถแสดงความคิดเห็นแนะนำรัฐบาลหรือสอบถามรัฐบาลได้เป็นยติทั่วไปที่เกิดมาหลายครั้งแล้วครับไม่ใช่ของใหม่ครับบรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญเกือบจะเรียกว่าแทบทุกฉบับครับส่วนที่มีข่าวว่าทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยพยายามล็อบบี้ให้องค์ประชุมไม่ครบนั้นนะครับคุณจุรินทร์ก็กล่าวนะครับว่าไม่ทราบครับแต่ทางประชาธิปัตย์เนี่ยจะไม่ทำอย่างนั้นครับยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณจุรินทร์เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ประชาธิปัตย์ยืนยันไม่ล่มองค์ประชุมนะครับ แล้วก็ผมก็ยืนยันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเรา สนับสนุนในเรื่องของการที่จะให้เปิดสภาได้แล้วก็ประชาธิปัตย์ยืนยันว่าไม่ได้กลัวการตรวจสอบ เพราะว่าเราเป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย แล้วก็เป็นพรรคแรก ที่ประกาศว่าเราจะร่วมประชุมมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่เพิ่งมาประกาศวันนี้เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ไม่ไม่มีความปรารถนาใดๆทั้งสิ้นที่จะทำให้องค์ประชุมล่มแต่ว่าทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือ
แสดง
หลายพรรคนะครับที่จะทำให้องค์ประชุมเดินหน้าต่อไปได้
แสดงว่าได้กำชับลูกพรรคแล้วใช่ไหมว่าต้องเข้าประชุม
กำชับไปแล้วครับ
พร้อมเพรียง
กำชับไป ไปก่อนหน้านี้แล้วครับว่าเรา มาประชุมแล้วลูกพรรคก็ สมาชิกของพรรคเนี่ยสสก็เข้าใจอยู่แล้วบทบาทหน้าที่แล้วผมยืนยันเลยไปเลยว่าเราจะทำหน้าที่จน หน้าที่สุดท้ายนะครับในฐานะผู้แทนราษฎร นะครับ
มาดูอีกท่านหนึ่งนะคะคือคุณวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะคะก็ได้มีการพูดถึงการอภิปรายในครั้งนี้นะคะว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยจะมีการประชุมนะคะเพื่อสรุปแนวทางของพรรคแต่ส่วนตัวมองว่าการทำงานเมื่อมีข้อสงสัยก็ต้องตอบค่ะการตั้งข้อสงสัยอาจดุเด็ดเผ็ดมันตามสไตล์ของฝ่ายค้านคงจะต้องขอความร่วมมือให้ดำเนินการตามกรอบนะคะแต่ในฐานะที่ดูแลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหากมีประเด็นที่ฝ่ายค้านสงสัยก็ยินดีที่จะตอบค่ะแล้วก็เห็นด้วยนะคะที่จะให้มีการอภิปรายเกิดขึ้นและคิดว่าเสียเปรียบก็จะเสียแต่หากคิดว่าได้เปรียบก็ได้เปรียบค่ะดังนั้นต้องมีการชี้แจงให้ชัดนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างแน่นอนการทำงานนะคะก็ย่อมมีข้อผิดพลาดขึ้นได้หากไม่มีก็แสดงว่าเราไม่ได้ทำงานแต่หัวใจสำคัญนะคะคือเมื่อมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเราจะแก้ไขอย่างไรค่ะและจะมีการป้องกันอย่างไรไม่เกิดเหตุขึ้นอีกคิดว่าเป็นพื้นที่ให้ฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาลได้มีการแสดงฝีมือกันค่ะไปฟังเสียงคุณวราวุฒิค่ะ
ครับผม
โดยส่วนตัวนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่กำลังจะเดินทางขึ้นไปประชุมกันที่ห้องของพรรคแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอย่างที่ผมได้กล่าวมาช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาว่าการทำงานนะครับเมื่อมีข้อสงสัยก็ต้องทำการตอบนะครับคราวนี้การตั้งข้อสงสัยบางทีอาจจะเด็ดเผ็ดมันตามสไตล์ลักษณะฝ่ายค้านนะครับอันนี้ก็คงต้องขอความร่วมมือให้ เรียกว่าดำเนินการตามกรอบคือผมคิดว่าเรามีความเป็นมืออาชีพพอนะครับเรามีความเป็นเรียกว่า นักการเมืองทำงานกันมาพอที่ว่าพอจบกันแล้วนะครับจบแล้วคือต้องจบเหมือนกับแข่งฟุตบอลนะครับในช่วงเก้าสิบนาทีนั้นเราโดนใบเหลืองบ้างบางทีมโดนใบแดงบ้างหนักนิดเบาหน่อยนะครับมีการต่อล้อต่อเถียงต่อว่ากันต่อว่ากรรมการบ้างแต่ว่าเมื่อจบเก้าสิบนาทีนกหวีดจบแล้วก็คือจบก่อนออกสนามจับมือกันดังนั้นจากนี้ไปอีกเก้าสิบวันนะครับก็อาจจะมีหนักนิดเบาหน่อยนะครับแต่หวังว่าคงไม่มีใบเหลืองใบแดงนะครับอาจจะมีการต่อว่ากรรมการบ้างตะโกนต่อว่ากันบ้างแต่ก็เป็นตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยและมีการเลือกตั้งเมื่อพ้นวันที่ลงคะแนนไปแล้วเราก็มาทำงานกันใหม่นี่คือการเมืองนะครับ
นี่ครับ ครับก็มาต่อทางพรรคภูมิใจไทยกันบ้างนะครับก็ในขณะเดียวกันครับคุณศักดิ์สยามชิดชอบครับในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยก็มีการออกมาชี้แจงครับในเรื่องที่เกี่ยวกับในการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่รับผิดชอบครับเชื่อว่าทุกเรื่องที่ฝ่ายค้านจะนำมาอภิปรายเนี่ยหรือกล่าวอ้างในเป็นในข้อมูลที่ผิดพลาดในการทำงานครับซึ่งในขณะนี้ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดนะครับเตรียมข้อมูลเพื่อนำมาหักล้างในประเด็นต่างๆไว้แล้วครับแล้วก็ผู้อภิปรายเนี่ยเพื่อให้ประชาชนครับที่รับฟังในการอภิปรายได้เข้าใจถึงข้อมูลที่ข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่ใช่ข้อเท็จที่แบบว่าฝ่ายกล่าวอ้างอ้างมานะครับก็ประเด็นนี้คุณไปฟังเสียงคุณศักดิ์สยามเลยฮะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามาตราหนึ่งห้าสองนี่จะเป็นเรื่องของการเสนอแนะนะ
ครับ
นะครับ ไม่ใช่เรื่องไม่ไว้วางใจ
ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังแล้วก็ ก็จะชี้แจงนะครับ ถ้าอะไรที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่
ครับรัฐมนตรีครับแล้วแล้วทางสสของพรรคนี่ก็คือก็จะใช้มาตรการดูว่าถ้าขัดขัดหนึ่งห้าสองก็อาจจะมีมาตรการนะเช่นไม่เป็นองค์ประชุมอะไรอย่างนี้
ก็คงเป็นไปตามที่พรรคแถลงนะครับ ก็ดูตามนั้นก็เรียนว่า ถ้าเราอยากจะใช้เวลาให้มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ก็พิจารณาให้ดีว่าการอภิปรายตามมาตราหนึ่งห้าสองเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับ
มาที่พรรคเพื่อไทยค่ะ ทางด้านคุณสุทินคลังแสงนะคะ
ครับ
สสมหาสารคาม พรรคเพื่อไทยค่ะ ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานนะคะ พรรคร่วมฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านนะคะ ได้มีการกล่าวถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะ เพื่อการอภิปรายทั่วไปที่ไม่ลงมตินะคะ ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ว่าวันนี้เป็นวันแรก ซึ่งก็จะเริ่มโดยผู้นำฝ่ายค้านได้แถลงยติ แล้วก็ขยายความในภาพรวม จากนั้นกลุ่มหัวหน้าพรรคนะคะ ก่อนจะเริ่มการอภิปรายตามลำดับสำหรับวันแรกนี้นะคะ ฝ่ายค้านจะอภิปรายถึงประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจพลังงาน และก็ต่างประเทศ ส่วนพรุ่งนี้ค่ะ จะมีการอภิปรายประเด็นในเรื่องของปัญหายาเสพติด ปัญหาสังคม แล้วก็เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันด้วย
โดยคุณสุทินนะครับบอกว่าส่วนพรรคได้ประสานงานกับทางวิปรัฐบาลครับให้ช่วยกันรักษาระบบสภาครับเพราะการอภิปรายเนี่ยเป็นครั้งใหญ่ครับไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ครับฝ่ายค้านเนี่ยเตรียมแผนไว้แล้วว่าถ้าหากองค์ประชุมล่มวันนี้นะและก็พรุ่งนี้ครับประชุมต่อแล้วล่มอีกเนี่ยเราจะอภิปรายนอกสภาครับแล้วก็เรียกว่าจะใช้ประท้องเรียกว่าห้องประชุมสภาที่โพเดียมห้องโถงเป็นที่อภิปรายเลยพูดง่ายคือถ้าคุณล่มเนี่ยผมอภิปรายข้างนอกเลยไม่ต้องมาชี้แจงกันต่อ
ใช่เมื่อวานเราก็เขามีการเก็งข้อสอบกันแล้ว
อ่าครับ
นี่มีแผน A แผน B นะคะ
ครับ